ส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ สวัสดีค่ะฟ้านะคะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะลูกค้าเอาวันนี้นะคะฟ้าก็จะพามาดูนะคะ Pajero Elite Edition นะคะเป็นตัวแต่งพิเศษนะคะลูกค้าตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะคะขับสี่นะคะลูกค้าอ่ะตัวนี้ กระจังหน้าสีดำเงานะคะแล้วก็หลังคาสีดำด้วยนะคะมาจากโรงงานหล่อๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เพิ่มมาตัว Pajero Sport โลโก้แบบนี้ด้วยนะคะมาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะบอกเลยว่าสวยงามมากหล่อมากๆเลยนะคะะมาดูนิดนึงนะคะตรงด้านข้างที่เราเสริมเพิ่มไปให้นะเสริมหล่อไปให้นะคะนี่เลยค่ะล้อแม็กนะคะลายล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะที่ลูกค้า request มานะคะลูกค้าเท่กันไปเลยเนาะลูกค้าอย่างลายล้อแม็กของเรานะคะลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะเพราะว่าเรามีหลายลายให้ลูกค้าเลือกด้วยนะคะอย่างลูกค้าท่านนี้ก็เลือกเป็นลายล้อแม็กลายนี้เลยนะคะซีรีส์ยางนะคะตัวนี้อยู่ที่ สองหกห้าทับ ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ด้วยนะคะขอบยี่สิบเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเราติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะคะแล้วก็แถมกันไปนะคะ คิ้วกันศาสตร์นะคะแถมให้นะคะมีโลโก้ Pajero Sport ให้นะคะ อ่าแล้วก็ถัดมามาดูด้านหลังนิดนึงนะคะเราหลังคาตัวนี้ติดมากับโรงงานนะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าตัว Pajero Elite Edition นะคะไม่ต้องแต่งเยอะคือดูหล่ออยู่แล้วนะคะมาพร้อมกับนี่สปอยเลอร์ที่มาจากโรงงานสีดำเงาแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะเข้าชุดกันไปเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังนะคะอ่าเมื่อกี้ลืมบอกนะคะตรงด้านหน้าใต้กันชนนะคะเป็นสีดำเงานะคะคู่กับ กันชนท้ายสีดำเงาแบบนี้มาจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะลูกค้า เป็นยังไงบ้างคะ หล่อใช่ไหมคะก็คือตัวนี้หล่อมากๆนะคะเสริมแค่ล้อแม็กไปก็หล่อแล้วนะคะโอเคเดี๋ยว เรามาดูโปรโมชั่นกันดีกว่าเนาะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะดูรอบ คัน Pajero Elite Edition ของเราคันนี้หล่อไหมคะ ถ้าหล่อก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะ ชอบก็กดไลค์ให้หน่อยกดแชร์ให้ด้วยนะคะอ่ะมาดูโปรโมชั่นแล้วก็เงื่อนไขนิดนึงนะคะ โปรโมชั่นของเราตัวนี้นะคะ ลูกค้าอ่ะเราแถมเป็นประกันภัยชั้น หนึ่ง สาม ปีกันไปเลยนะคะ หรือรับดอกเบี้ยศูนย์ไปนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยพร้อม ล้อแม็กนี้แถมไปให้ด้วยนะคะ ถ้าสนใจนะคะโปรนี้นะคะทักหาฟ้าได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง เก้า แปด สอง แปด เก้า นะคะ บอกเลยว่าถ้าสนใจนะคะ ลูกค้าไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์ด้วยฟ้าดูแลให้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่บ้านเฉยๆได้เลยนะคะ ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้นะคะ วันรับรถนะคะ ไม่สะดวกที่จะเข้ามารับรถที่โชว์รูมนะคะ เราอย่างที่สโลแกนเราบอกเนาะส่งรถทั่วไทยแค่ไว้ใจเราและอวยพรให้เรานะคะ โอเค วันนี้คลิปนี้ฟ้าก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ